โอเค ทุกคนเงียบนะครับ
ครับ
กล้องครับ action
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พวกัเราอโดราครับผม
บพวกเราวงอโดล่าครับ
ไม่ดีไม่
เอ้ยเริ่มยังไงดีอโดล่า
พวกเราอโดล่า
พวกเราอโดล่า
ไอ้กีตาร์พูดคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ใช่ เราบีบกันมาเราปลูกพวกคนเดียว
เอา เอาเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เออมึงไม่ฟังอ่ะ
ที่มาของวง ADORA นี่คือมีที่มาอย่างไงล่ะ
ทีแรกผมนามแล้วก็ต้าทำวงด้วยกันครับผมแล้วก็มี จี ที เข้ามาทีหลังช่วงหลังโควิดน้องเขากลับมาจากต่างประเทศพอดีนะครับก็เลยชวนเข้ามา
ทำไมถึงรู้จักคุณกีตาร์มา
เหมือนว่าเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยครับ
เราเห็นว่าเขาหน่วยก้านดีร้องเพลงญี่ปุ่นได้หล่อเท่มีสไตล์เราก็คิดว่าอุ้ยคนนี้แหละใช่
หน่วยการดีเฉย
ที่มาของชื่อ ADORA ดีกว่ามามีที่มาอย่างไง
จริงๆเป็นชื่อที่ถูกแรนดอมมาครับผมแบบเราอยากได้ชื่อที่มันเป็นชื่ออะครับที่มันมีความหมายจะเป็นคำแบบพูดขึ้นมาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ชื่อ ADORA ว่าแบบเออมันดูเป็นชื่อที่เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยดีแบบใช้ได้กับผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคิดว่าสไตล์ของ ADORA เป็นแบบไหนครับ
จริงๆเราก็แบบไม่ได้มีสไตล์ที่ชัดเจนอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นคือเราไม่ได้อยาก fix ว่าตัวเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วแต่ช่วงอารมณ์แต่ว่าหลักๆตอนนี้ก็จะเป็นร็อก
Alternative
Alternative
เป็นเรียกว่าเป็น alternative rock มากกว่า
alternative rock ประมาณนั้นใช่ครับ
ตั้งแต่เล่นมาครับมี moment ไหนที่รู้สึกว่าชอบที่สุดครับ
ก็คงเป็นตอนที่เราไปได้เล่นที่ญี่ปุ่นเนาะเหมือนการที่เราได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นน่ะคนที่นู่นเขาแบบเข้าใจในสิ่งที่เราเล่นฟังเนื้อเพลงเราออกเขามีความอินกับดนตรีตรงนี้มากและแบบมองลงไปจากเวทีอะเราเห็นเขาเต้นเขา enjoy กัน
แล้วที่นี่ไม่ enjoy
มันเป็น ที่นี่ก็ enjoy ครับแต่ว่าแบบพอเป็นคนที่แบบเขาสามารถฟังเนื้อร้องออกเขาเข้าใจตรงนั้นด้วยเขาก็จะยิ่งอินกับเรามากขึ้นไปอีกและแบบการที่เราเห็นคนดูเขาอินหรือว่ามีความสุขไปกับเราเนี่ยมันเป็นภาพที่ประทับใจมากๆเลยครับ
นี่เคยเล่นมากี่ประเทศแล้ว
ก็สองประเทศครับไทยญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่น
ดินแดง
ไทยญี่ปุ่นดินแดงเฮ้ย
คิดว่าอีกเจ็ดปีวงจะมีหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาน่าจะเหมือนเดิมนะไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรใช่
อาจจะผอมลง
ก็ยัง เฮ้ย
มีรอยอะไรอย่างงี้ริ้วรอยนิดหน่อย
ก็ไม่แน่ ใช่ แต่ก็ยังคิดว่าเป็นวงที่ตั้งเป้าหมายไว้เหมือนเดิม คือการข้ามกำแพงของภาษาในทางด้านศิลปะและดนตรี
ตั้งแต่วงปล่อยมาเริ่มมีเพลงมาช่วงแบบนานมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคนมักมองว่า ADORA เนี่ยเป็นแบบสไตล์ J-rock แบบจ๋าๆเด่นๆเลยแล้วก็ทำได้สไตล์เดียวคิดว่ามันจริงแค่ไหนนะครับ
ผมรู้สึกว่าวงเราไม่ใช่เออไม่ใช่วงที่ทำ
ไม่จริง
J-Rock แต่ว่าเป็นวงที่ตั้งต้นขึ้นมาจากคำว่า Japanese Rock Music ดีกว่า หรืออาจจะเป็น Japanese Pop ก็ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งไม่ได้มีอะไรตายตัว เราแค่หยิบภาษาญี่ปุ่นตั้งต้นขึ้นมาเฉยๆไม่จำเป็นว่าจะเรียก พวกเราว่าเป็นวง J-Rock ใช่ เราก็ไม่ได้เป็นต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นด้วย
เริ่มทำเพลงแต่ละเพลงครับสารตั้งต้นของการทำเพลงแต่ละเพลงคืออะไร
หลักๆก็ตั้งคอนเซปต์ครอบไว้ก่อน จะไม่ได้มีตายตัวว่าขึ้นร้องก่อนหรือว่าขึ้นดนตรีก่อน แล้วแต่ feel แล้วแต่ความรู้สึก
หรือบางเพลงก็อาจจะเป็นเรื่องราวในช่วงนั้นๆ
จะเป็นผมขึ้นแต่ก็จะช่วยๆกันเกา
เขาจะมีเรื่องราวมาก่อน แล้วส่วนใหญ่มันจะขึ้นมาเป็นเพลงเนาะ
อืมใช่
แล้วก็เรามาช่วยกันใส่พวก element ต่าง
ซึ่งเรื่องราวก็จะมีทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องจริงบ้าง หรือแบบเรื่องที่แบบผุดขึ้น
ๆอ่า
แฟนตาซี
มาจากหัวของเขาในช่วงเวลานั้นๆอะไรเงี้ยครับ
ไม่มีเรื่องจริง
เฮ้ย <laughs> ไม่มีจริงเปล่า
คิดว่าสิ่งแรกที่อยากให้คนฟังเพลงของ พวกคุณรู้สึกเนี่ยคืออะไรล่ะ
เฮ้ย
ก็อยากให้เปิดใจก่อนเนาะถึงแม้แบบภาษาเราแบบบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่แบบอยากให้ลองฟังดนตรีฟังอะไร
อืม
ที่เราแบบอยากแสดงออกไปอยากให้เขาเข้าใจอะไรเงี้ยครับผม
อยากให้รู้สึกว่าดนตรีมันคือดนตรีมากกว่า
ฟังไปเพลิน
อย่าไป อย่าไปกำหนดมันว่าคุณจะต้องฟังมันรู้เรื่อง ศิลปะมันแค่รู้สึกก็พอแล้วมีแค่ชอบกับไม่ชอบ ไม่ชอบคุณแค่หยุด
ตั้งแต่ทำวงมาครับคิดว่าอะไรที่ท้าทายที่สุด
ท้าทายสุดก็แบกอุปกรณ์เนี่ยแหละ ก็แทบจะท้าทายตลอดเวลาใช่เพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นเรื่อยๆครับผมใช่
ๆมันก็ท้าทายทุกอย่างแต่ว่า
แล้วเราก็แก้มันแล้วก็เติบโตกับมัน
มันมีอะไรปัญหาใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ว่าแบบจะเป็นอุปกรณ์หรือการสื่อสารระหว่างกันอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงอยู่แล้ว
อืม ใช่ การทำงานการเข้าสังคม อะไรต่างๆ มันเราก็เติบโตขึ้นนะครับผม เราก็ต้องปรับตัวตามสภาพแวดล้อมต่างๆที่เราไปเจอ
เคยรู้สึกว่ายากบ้างไหมครับเวลาแบบว่ารู้สึกว่าโอ้เราร้องญี่ปุ่นแต่ว่าเรามาทำวงในไทย
มันไม่ได้รู้สึกว่ายากหรือว่าลำบากอะไร
ไม่ได้ยาก
เพราะว่ามันเริ่มต้นมาจากความชอบของพวกเราอยู่แล้ว มันเลยไม่ได้เป็นปัญหา
เหมือนเราเอาทำเอาความชอบเป็นที่ตั้งซะมากกว่า
ใช่เราเอามาตั้งแต่แรกกันอยู่แล้ว
คิดว่ามีเพลงแนวไหนที่วงยังไม่เคยเล่นเลยแต่ว่าอยากจะลองเล่นสักครั้ง
หมอลำ
เออหมอลำหมอลำไม่เคยเล่นเลยเนาะโจโจอะไรเงี้ยเออ
ซิ่งซิ่งเลยฮะ โอ้ขวัญใจรถแห่
อี ดี เอ็ม
อาจจะมีการเอามาผสมผสานอะไรอย่างนี้บ้างก็อยากลองอยู่เนาะ
เอออี ดี เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ ใช่ แล้วก็อยากหยิบอะไรหลาย
น่าลองน่าลองน่าลอง
ๆอย่างมาให้มัน เอ่อต้องใช้คำว่าอยู่ถูกที่ถูกทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่สเปซสปะใช่
ใช่ ไม่อยาก fix อะไรเนาะเราก็อยากยืดหยุ่นอาจจะมีแบบแนวเพลงใหม่ๆมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันต่อจากนี้ก็เป็นไปได้อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
คิดว่าหมอลำนี่จะเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่าแน่นอน
เอ้ยแน่นอนครับ
เฮ้ยก็ไม่แน่เออ
ทำได้นี่เก่ง
ก็ไม่แน่ใช่
เออ
เราอาจจะไม่ได้ร้องเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
เป็นภาษาอื่นไหม
ภาษาภาษาอะไรอ่ะ
ไม่เป็นภาษาอื่นมันจะเป็นหมอลำเหรอ
เอ้ย ก็มี มันก็มีหลายดินแดนที่
เอ้ยอยู่ที่ใจ
โอเคโอเค
ใช่เอาจริงหมอลำไม่ได้พูดคำว่าจากบ้านเราอย่างเดียว
อืม
บางทีมันอาจจะมาจาก Southeast Asia ก็ได้
เคยอยากเล่นเพลงภาษาอื่นบ้างไหมครับนอกจากภาษาญี่ปุ่น
อยากนะครับผมจริงๆก็มีความอยากตลอด อย่างเช่นเพลง Infernoid ที่เคยปล่อยไปก็ใช้ทั้งหมด สี่ ภาษา มีลาติน อังกฤษ ญี่ปุ่น แล้วก็เอาลาตินมากลับด้าน แล้วก็สร้างภาษาขึ้นมาใหม่อีกทีเหมือนเดิมครับอยากให้รู้ว่าไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของภาษาเข้ามาเกี่ยว มันใช้ความรู้สึกในการเข้าหากัน
คิดว่าภาษาต่อไปที่แบบแบบว่าคิดว่าเอ้ยขั้นต่อไปเลยคิดว่าเป็นภาษาอะไรภาษาแรกครับอันนี้ขอขอแต่ละคน
ภาษาใหม่นะ
ฝรั่งเศสแล้วกันนะน่าจะแบบ
อืม
ภาษาสวยแล้วก็น่าจะน่าจะเขียนได้สนุก
น่าสนใจ
เกาหลีไหมเกาหลีหรือจีนนะ
ใช่ใช่ แล้วผมจะเลือกอะไรเนี่ย
ผมว่าก็เป็นภาษาไทยนี่แหละเพราะว่าเรายังไม่เคยมีภาษาไทยเลยก็จะแบบเผื่อคนไทยได้ฟังเราจะได้แบบเข้าใจเนื้อเพลงเราด้วยอะไรอย่างนี้
เออ
อืม ก็น่าจะอาจจะเป็นฝั่งยุโรปมากกว่าอะไรเงี้ยมันเข้ากับภาษาหลายๆภาษาได้ง่ายเช่นเยอรมัน
คิดว่าตัวเองเล่นดนตรีเพราะอะไร
ตอนเด็กๆเลยเริ่มเล่นดนตรีเพราะหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่าซักซีดครับผมใช่ยุคนั้นคือมันดังมากก็เลยอยากเริ่มเล่นดนตรีแต่จริงๆก็คือเล่นดนตรีก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าเหมือนโดนบังคับไปเรียนมากกว่าแต่เพิ่งมามีกำลังใจอยากจะเล่นพวกกีตาร์พวกเบสจากหนังเรื่องซักซีด
เล่นจีบสาวเหมือนในหนังเลยปะ
ไม่เหมือน
เอ๊ะ
ไม่มีสาวให้จีบ
อุ้ยไม่เชื่อ
เฮ้ย
ของผมก็จริงๆด้วยที่บ้านเป็นคริสเตียนอยู่แล้วครับเราโตมากับเพลงในโบสถ์แล้วเหมือนทุกอย่างมันก็ซึมซับมาในตัวผมเองอยู่แล้วว่าแบบเออเกิดมาแบบต้องเล่นดนตรีนะต้องเล่นดนตรีนะอะไรเงี้ยก็เลยเล่นมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ของผมถ้าเอามุมที่แบบเริ่มอยากเล่นด้วยตัวเองจริงๆก็น่าจะจากหนังเหมือนกันครับแต่เป็นเรื่อง Season Change ตอนนั้นเล่นตีกลองก่อนดูหนังแล้วก็พ่อบอกว่าหาเครื่องดนตรีเล่นสักเครื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้ผมก็กลองแล้วกันประมาณนี้ครับแล้วก็ย้ายมาเล่นเบสทีหลังครับ
ของผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเหมือนโดนที่บ้านบังคับมาเรื่อยๆแล้วเขาเหมือนไม่อยากให้เลิกก็เลยสุดท้ายเราทำอย่างอื่นไม่เป็นเราก็เล่นมาเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็นชอบเลย
ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
โอ้เป็น
เอา
มันแบบถามว่าเหมือนเหมือนเรามีมืออะครับพี่เราไม่รู้ว่าเราชอบที่จะมีมือหรือเปล่าถ้าเราไม่มีเราอาจจะเสียใจหรือว่าแต่แต่ถ้าตอนนี้เรามีอยู่เรารู้สึกว่า เออก็มีอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้รู้สึกพิเศษขนาดนั้น
มีศิลปินคนไหนที่เป็นไอดอลเป็นพิเศษ
ของผมจะเป็นศิลปินญี่ปุ่นท่านหนึ่งชื่อคิตาจิมะโทรุหรือว่า ที เค from Ring Toshite Shure คือผมชอบการประพันธ์เพลงของเขาผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ฉีกมากไม่ว่าจะการร้องการคิดลายกีตาร์หรือว่าการคิดลายเครื่องดนตรีต่างๆอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างมันมันดูประหลาดไปหมดเลยแต่มันอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วมันสวยงามผมก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถเอ่อเรียนรู้อะไรจากเขาได้ในหลายอย่างก็เลยชื่นชอบมาตลอด
และมีผลต่อสไตล์ในการเล่นปัจจุบัน
ผลต่อสไตล์ผมว่ามีนะครับผมมันเหมือนเป็นการเติมเสบียงให้กับตัวเราเองครับผมใช่ยิ่งเรามีเสบียงมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งผลิตอะไรออกมาได้เยอะมาก
ของผมก็ถ้าแบบไอดอลที่แบบทำให้มาตีกลองก่อนเลยเนี่ยจะเป็นวงวงซีลตอนนั้นแบบไปดูเขาเล่นแล้วแบบโหมันเราอยากเท่ได้แบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้ก็ยังติดตามผลงานพี่ๆเขาอยู่เหมือนกันชอบเป็นการส่วนตัว
ของผมวง Official Hige Dandism ครับอันนี้ชอบเพราะว่าเพลงเขาป๊อปมากแต่ว่า detail ข้างในเพลงเยอะเพลงละเอียดแล้วก็ถ้าไป analyze ดีๆคือแบบซับซ้อนมากแบบระดับอาจารย์เลยชอบ
ชอบ YOASOBI ครับผมเพราะว่าเท่มาก
乗るといいですね。
ถ้าอย่างนี้ อันนี้ไม่นับเพลงในวงนะ เพลงที่ชอบที่สุดในชีวิตคือเพลงอะไร
ยากเลยทีเดียว
ยาก
ในชีวิตเลยนะครับ
ในชีวิตเลยอะอยากรู้แบบในชีวิตเลยและ
ในชีวิตเลยใช้คำว่าในชีวิตเลย
โนหนึ่ง
God Knows Suzumiya Haruhi ครับก็จริงๆมันก็เป็นเพลงหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจในวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันครับเพราะว่าเปิดไปเจอใน YouTube เป็นคน cover กีตาร์ตอนนั้นใช่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือภาษาอะไรอะไรเงี้ยแต่พอเราไปเรียนรู้แล้วเรารู้ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เลยเริ่มในตรงนั้นว่าเออสนใจในวัฒนธรรมญี่ปุ่น
คือผมว่าสำหรับเพลงที่ชอบที่สุดในชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับแล้วแต่ช่วงเวลาชีวิตนั้นๆของตัวผมเองด้วยแต่ถ้าแบบ ให้ตอบตอนเนี้ยแบบมันก็คงจะเป็นเพลงที่มันเป็นเพลงที่มีความอมตะอะไรอย่างเงี้ยผมจะนึกถึงเพลง Happy Birthday to you เนาะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบทุกทุกคนทั่วโลกใช้และรู้จักแล้วก็แบบทุกคนมันจะต้องมีหนึ่งวันในหนึ่งปีอะที่มันจะต้องได้ร้องเพลงเนี้ยหรือได้นึกถึงเพลงเนี้ยการที่เขาแต่งเพลงให้มันออกมาเป็นอมตะได้ขนาดเนี้ยสุดยอด
ครับ
เฮ้ย
กูต้องหากับมึงไหม
แล้วแต่ดิ
ของผมเอาเพลงฤดูร้อนแล้วกันครับของพี่ๆ Paradox เพราะว่าเป็นเพลงแรกที่ผม
อืม
ดีเบต
ตีกลองได้แล้วก็เป็นเพลงแรกที่ผมดีดเบสได้ ใช่
ตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึกเออ
เออกูนี่เลยตอนเรียนเรียนกลองไง
อ่า
ใช่
เบรกก็ดึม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 ง่ายๆเนาะเออ
มีโน้ตเพิ่มมาด้วยไหมเนี่ย
กินใจกินใจ ครับผม
ของผมเพลงที่ชอบน่าจะเป็นเพลงที่ Impact ตอนเด็กๆเนาะก็เป็นเพลงชื่อ Afterlife ของ Avenged Sevenfold ครับโคตรซิ่งซิ่งมากแล้วแบบฟัง
ชอบเหมือนกันชอบเหมือนกัน
ฟังทีแล้วแบบโอ้โหแบบตอนเด็กเล่นกีตาร์ไม่เป็นเล่นเป็นแต่เปียโนแบบอยากเลิกเล่นเปียโนมาเป็น rock star
เออแต่เราคุณคุณซื้อกีตาร์เขามาใช้เลยนี่ผม
ยุคนั้นเท่จัด
ใช่ใช่สมัยสมัยก่อนคือคลั่งมาก
จำได้เออ
และถ้าเป็นของวงตัวเองเพลงที่ชอบที่สุดตั้งแต่เล่นมาคิดว่าเป็นเพลงอะไร
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยจะชอบ White Memory แต่พอเป็น หลังๆแล้วเนี่ยจะชอบ Infernoise เพราะว่า เอามันอย่างเดียวเลยครับใช่เวลาอยู่บนเวทีนี่
ไม่สนอะไรทั้งนั้น
ลุกเป็นไฟใช่เล่นอย่างเดียวโคตรมัน ตอนนั้นที่ชอบ White Memory เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่
feel
สื่ออารมณ์ได้ค่อนข้างดีและบวกกับมันเป็นเพลงที่ผมไม่ได้เริ่มพี่ฮิโรชิเป็นคนเริ่ม
ของผม น่าชอบ Red in a Boy ที่สุดครับมันเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเราด้วยแล้วก็มันเป็นเพลงที่ช่วงแรกทำแล้วรู้สึกว่าแบบไฟแรงมากแล้วก็ตอนเล่นมันสนุกมากครับ
เชื่อเชื่อเวลาแบบ sound check อะไรเองขอเพลงนี้ก่อนตลอดเลยเออ
เพลง
ของผมชอบกินไวรัสครับหลักๆเลยก็คือมันนะเอามันอย่างเดียวแล้วก็ story เพลงนี้ก็ดีฮะเราเราที่คุณแต่งเสร็จภายในกี่ชั่วโมงนะ
ไม่ ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยใช่
แล้วแม่งก็ส่ง demo แบบเต็มเพลงมาเลยครับปึ๊บสามสี่นาทีแล้ว
มันไม่มีเลยครับมันคือพี่ผู้จัดการติดโควิดแค่นั้นแหละครับผมแล้วก็เขียนมาส่งไป
อ่า ไวรัสปีนไวรัส
ใช่ Green Virus
เอามันอย่างเดียว
เอามันอย่างเดียวใช่เนื้อหายังมันเลยครับเขียนอะไรก็ไม่รู้ดันชอบมันด้วยครับ
เอามันเอามัน
ของผมเองอ่ะก็ชอบเพลงกินไวรัสเหมือนแบบคุณต้าเลยเพราะว่าเป็นเพลงเร็วเนาะเราด้วยส่วนตัวเราชอบเพลงอะไรที่มันเร็วๆมันๆอยู่แล้วและเพลงนี้มันเหมือนแบบเราได้ใช้พลังเต็มที่เอาแบบออกให้มันสุดหลอดเอาให้มันเหนื่อยตายไปเลยอะไรเงี้ย
อ่าแน่นอน เพลงเร็ว
อืม
มันจะมีแบบท่อนที่แบบคุณเล่นเบสแบบโชว์ skill เบสแล้วแบบผมก็ตีกลองไปด้วยแบบพอเออพอมันแบบ
อ่ะคุณก็มีนี่กอง
sync กันได้กลอง and เบสนะเพื่อนกันตลอดไปอย่างเงี้ยครับเออมันจะสนุกมากเป็นเพลงที่เล่นแล้วสนุกจริงๆ
ในความรู้สึกณตอนนี้นะคิดว่า อะไรที่ทำให้รู้สึกว่ายังอยากอยู่กับวงวงนี้อยู่
ความฝันเป้าหมายเรามีเป้าหมายด้วยไหมคืออะไรครับพี่
ไม่รู้
อ้าว
อ้าวอ้าว
หยอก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 
อ้าวหนักแล้วทีนี้ ไป
เราอยากจะทำลายกำแพงภาษาเนาะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็สนุก
รู้สึกว่ายังมีความสนุกอะไรที่เรายังทำร่วมกันได้อีกเยอะด้วยตัวเพลงด้วยตัววงอะไรเงี้ยผมว่ามันมีโอกาสให้ไปได้ไกลอีกก็เลยอยากทำต่อ
อืม
อาจจะยังไม่แก่
เออยังไม่แก่ยังได้อยู่
แล้วตั้งแต่เล่นมานี่คิดว่าทำลายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ หรือว่ามันมันไปถึงฝันแบบกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้มันน่าจะเป็นรูแล้วเรามุดเข้าไปอะใช่แล้ว
ใช่
<laughs>
เรามุดออกมาไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่แค่พยายาม
ยังไม่ยังไม่แบบอย่างนี้
เออพยายามใช่เทาะรูให้มันสวยๆเริ่ม
แต่มันกำลังเริ่มแล้ว มันเป็นรอยแล้ว
นอกจากเล่นดนตรีนี่คิดว่ามีงานอดิเรกอะไรที่ชอบกัน
ผมเล่น Dota ทูครับใครเจ๋งมาเจอผมได้
อุ้ย
จริง
งานอดิเรกนะครับ
แต่
ส่วนตัวเป็นคนชอบด้านแฟชั่นมีทำแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็ชอบแต่งตัวด้วยงานอดิเรกก็คือช้อปปิ้งฮะ
อืม ของผมก็จริงๆชอบเรื่องแบบพวกการเงินการตลาดโลกอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยส่วนตัวก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้านบัญชีการเงินอยู่แล้วอันนั้นเป็นทำเป็นงานอดิเรกงานหลักคือเล่นดนตรี
อืม
อืม อืม
ใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคโอ
ตอบว่าฟังเพลงมัน
เค
cliché ป่ะวะ <laughs> ฟังแบบฟังไปเรื่อยอะเปิดไปเรื่อยวนไปเดี๋ยวเจอเกาหลีเดี๋ยวเจอ
อืม อ๋อ ไม่ใช่เล่นหุ้นเลย
ฟังเพลงดีกว่า
อ๋อโอเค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 
คิดว่าถ้าตอนนี้ครับ ADORA ที่ถูกมองเหมือนเป็นวงที่เกิดในกรุงเทพคิดว่าถ้า ADORA เนี่ยไปเกิดต่างจังหวัดแบบไกลๆกรุงเทพเลยคิดว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้ไหมคิดว่าจะทำให้กำแพงมันร้าวได้ขนาดนี้
ผมว่าเป็นไปได้นะมันไม่ได้อยู่อืม
เพราะตอนแรกเราไม่ได้อยู่กรุงเทพนี่ตอน
ใช่อะตอน
ใช่ใช่ใช่
เราเริ่มทำอ่ะ
สตาร์ทวง
อืมใช่แต่
เหมือนเราช่วงโควิดมันออนไลน์กันอยู่แบบซีกประเทศอีกคนอยู่เหนือสุดอีกคนอยู่ใต้สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมใช่แล้วค่อยมารวมตัวกันทีหลัง
ใช่
คิดว่าด้วยแบบ
แต่รู้สึกว่าไม่ไม่เกี่ยวกับสถานที่
เออ
อืมอืม
ใช่ครับผมตราบใดที่ความฝันมันยังแข็งแรงอะครับผม
แต่ว่าต้องเจอต้องเจอสมาชิกที่โอเคด้วย
มัน ใช่ความพร้อมที่จะไปด้วยกัน
แบบถึงจะ ใช่ใช่
แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้อะไรเนาะ
เออยุคนี้
ใช่
เออยุคนี้แบบรู้สึกว่าอะไรมันเชื่อมต่อกันได้หมดแล้วออนลงออนไลน์อะไรเงี้ย
อืม
กว่าเราจะได้เจอกันนี่ก็ครึ่งปี
เผลอๆเกือบปี
นาน
เออ
เลย
นานอยู่กว่าจะได้เจอหน้ากันจริง
ใช่ใช่นานมากกว่าจะได้เจอหน้ากันอีก
แสดงว่ารู้จักกันผ่านออนไลน์แบบ
ก่อนโควิดมันจะรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
นี่ผมกับชีเรียนมอเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่แต่อินเทอร์เน็ตมีผลมาก
ทำไม่มีเน็ตก็คงไม่ได้เจอกันแล้ว
ใช่ใช่
ๆใช่ใช่ใช่
ใช่เน็ตหลุดก็คุยกันไม่ได้
ทำงานยากถ้าไม่มีเน็ตทำงานยากมากอันนี้คือแบบออนไลน์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนแรก
ก่อนโควิดเนี่ยตอนสมัยมัธยมแล้วกันหรือว่าประถมอะไรเงี้ยเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งจะได้ร้องเพลงญี่ปุ่น แบบว่าตอนนั้นอะตอนที่เริ่มเล่นดนตรีตอนแรกเลย
ผมทำวงญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับผมไม่เคยเปลี่ยนเลยใช่ครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองจะเปลี่ยนเพราะว่าฝันอยากเป็นศิลปินที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เคยเปลี่ยนความฝัน
ว้าว
ไม่ไม่
ของจริงของจริงไม่คิดเลยครับผมไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมาเล่นกีตาร์อาจจะเล่นเปียโนอย่างที่ที่บ้านเขาสั่งให้เล่นอะไรประมาณนี้
อย่างของผมก็ก็เล่นดนตรีมาตลอดนะแต่เออแต่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะได้มีวันที่เรามาทำเพลง
อืม
ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันซึ่งทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่เฮ้ยมาอยู่จุดนี้ได้ไงวะ
ผมไม่เคยคิดเลยแต่ว่าแอบแอบหวังแอบอยากเพราะว่าเพลงญี่ปุ่นคือสมัยนั้นคือเราได้แต่ cover ครับไม่เคยมีคนร้องให้ฟังแล้วก็หาไม่ได้แต่พอได้มาแล้วก็ใช้ได้อยู่เข้าที่เข้าทาง
เราดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กๆอะเนาะพวกเพลงแอนิเมชันเราฟังมาตลอดไม่แต่ไม่เคยคิดเลยว่าแบบเออสักวันหนึ่งเรามาได้ทำเพลงที่มันเป็นเพลงญี่ปุ่นแบบที่เราฟังมาตอนเด็กๆอะไรเงี้ยถือว่าสนุกสนุกสนุกมากเป็นอะไรที่ตื่นเต้น
อืมใช่
อย่างนี้เคยอยากเล่นเลิกเล่นดนตรีกันไหมมี กิดเอ๊ะเอ๊ะในใจสักครั้ง
มี
เลิกตอนนี้ได้ก็เลิก
มีบ่อยนะมีบ่อยนะมีบ่อยมีบ่อย
<laughs>
ถ้าถ้าเป็นของผมนะของผมจะรู้สึกว่ากูทำอย่างอื่นได้ปะวะ
อืม
แบบถ้าเลิกไปทำอะไรดีอะไรเงี้ยจะชอบคิดเล่นๆตลอดเวลาแบบเพราะว่าผมไม่เคยมีอย่างอื่นเลยนอกจากอันเนี้ย
อืม อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าเชี่ยเราจะมีอย่างนี้ไปจริงๆตลอดไปจริงเหรอวะหรือว่าเราแบบอะไรเงี้ยแล้วก็คิดเล่นๆแต่ว่าไม่ใช่เรื่องดราม่าหรือซีเรียสเลย
ของผมไม่ไม่มีไม่เคยอยากเลิกครับ ยังไงก็น่าจะต้องเล่นตลอด
ไม่เคยมีแอ๊ะแอ๊ะใน
ไม่มีเลยครับ อาจจะมีแบบสมมติถ้าไม่ได้เล่นสักสองสามวันอย่างนี้ก็ต้องหาอะไรมาแล้ว
สองสามวัน
ของสองวันเองเหรอ
อาทิตย์หนึ่งกูเล่นทีนึง
เออ ฮะ
เอออย่างผมก็ก็จริงๆก็ไม่ไม่เคยมีความคิดเลยนะว่าจะเลิกเล่นดนตรีถึงแม้แบบผมจะมีงานประจำอะไรอื่นๆอยู่แล้วอ่ะแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ดนตรีมันก็เป็นอะไรที่แบบคอยเติมเต็มในช่วงที่แบบเราเครียดๆหรืออะไรจากงานมาอย่างเงี้ยผมว่ามันมันก็เลิกไม่ได้หรอก
ก็
อยากเลิกเล่นตอนนี้เนี่ยอันนี้ใช่จริงๆใช่ไหม
ใช่ ใช่คิดตลอดเวลาครับผมรู้สึกว่าพูดในมุมมองของตัวเองแล้วกันการที่เรามีความฝันที่ยึดมั่นมากๆอะครับผมเรามักจะสูญเสียอะไรไปเสมอเช่นตั้งแต่เด็กผมใช้เวลาซ้อมดนตรีเกี่ยวกับมันทั้งวันเลยอะไรเงี้ยนอนในกีตาร์แล้วก็พยายามจะนอนแต่งเพลงทั้งวันได้ก็จะแต่งเลิกที่จะไม่เรียนอยู่ที่นี่ไปผจญภัยอยู่ที่ญี่ปุ่นคนเดียวผจญภัยอยู่ที่อเมริกาคนเดียวมันทำให้ผมเสียชีวิตวัยรุ่นไปแทนที่ผมจะได้แบบไปเที่ยวหรือว่าสนุกสนานบางทีเราก็รู้สึกอยากจะมีชีวิตตรงนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่เลือกทางนี้เลย
โอ้ยนี่เอาไปแต่งเป็นเพลงใหม่อีกเพลงได้เลยนะเนี่ย
เอาอีกเหรอ
เออ
เฮ้ย
เพลงเยอะจัง
ถ้าอย่างนี้คิดว่าตัวเองในสิบห้าปีข้างหน้าที่ไม่ได้เล่นดนตรีแล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ผมน่าจะกลับบ้านอยู่ต่างจังหวัดอะไรอาจจะมีธุรกิจเล็กๆของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบห้าปีผมน่าจะบริหารค่ายเพลงอยู่เหมือนผมอะทำอะไรไม่เป็นแล้วแล้วผมก็แบบสุดท้ายคงต้องอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็คงไปแบบเปลี่ยนจาก player ไปเป็นทำอย่างอื่นเลย
ผมสิบห้าปีอ่ะผมก็คงจะไปเป็นผู้บริหารอยู่ที่บริษัทอะไรสักบริษัทหนึ่งอะไรเงี้ยด้วยสายงานที่ทำอยู่ด้วยตอนนี้
พอของผมคิดว่าน่าจะทำงานอยู่เบื้องหลังเกี่ยวกับดนตรีเหมือนเดิมเนี่ยครับผมใช่หรือถ้าไม่ใช่ตรงนี้ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรสักอย่าง
ดนตรีน่าจะยังเล่นอยู่แต่อาจจะเล่นเป็นงานอดิเรกแทนอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่าจะเลิกเล่นนะ
คำสาป
เออ
เริ่มแล้วมันเลิกไม่ได้
ใช่ใช่
เลิกไม่ได้อะมันต้องเลิก
ใช่
ห้าปี
อย่างคุณนามนะครับมีเทคนิคไงในการแบบว่าจัดสมดุลเพราะเหมือนเป็นคนเดียวใช่ไหมที่ทำงานประจำ
อ๋อใช่
เยอะจัดสมดุลยังไงบ้างนะให้ตัวเองยังแบบยังอยู่กับดนตรีได้อยู่ทั้งที่มีเวลาแค่สองวันต่อสัปดาห์
เอาจริงๆมันก็ค่อนค่อนข้างยากอยู่ก็แบบเออก็ต้องยอมอาจจะเสียเวลานอนนิดนึงแต่ถ้าแบบช่วงไหนเราพักได้เราก็จะพยายามพักผ่อนหรือว่าแบบหาอะไรทำแก้เครียดอะไรเงี้ยให้มันได้มากที่สุดอยู่แล้วแล้วก็แบบเรื่องการจัดสรร
นอนน้อยกว่าปกติ
priority ทั้งงานทั้งดนตรีอะไรเงี้ยพูดยากนิดนึงใช่มันมันแล้วแต่คนการจัดการแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าตอนนี้ถ้าให้เลือกเพลงสักเพลงมา เป็นเพลงแบบว่าประจำชีวิตเนี่ย มันสะท้อนชีวิตตัวเองตอนนี้แล้วกันคิดว่าอยากเลือกเพลงอะไรเหรอครับ
ของผมตอนนี้เอาเพลง Song ทูแล้วกันครับของ Blur
เฮ้ย
เพราะว่าท่อนฮุกมันร้อง
คิดว่าเพราะอะไรครับ
When I feel heavy metal ถ้าช่วงนี้ผมฟัง metal เยอะอยู่ <laughs> Slipknot Korn อย่างนี้
โหนี่ท้อชีวิตนะจังหวะนี้ มีใคร falling in love ไหมไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยคุณน่ะ
เฮ้ย
เฉยๆอะ
เฮ้ยผมว่าชอบช่วงนี้ชอบเพลงศรัทธาหินเหล็กไฟ เอ
โอ้โหทำไมไปไกลจัง
อเพราะว่าช่วงเนี้ย
หลุดไปไกลยัง
เราทำเพลงเนี่ยเรามีศรัทธาที่เราจะทำลายกำแพงภาษาใจสู้หรือเปล่าเออเพราะโอกาสของผู้กล้าศรัทธาไม่มีท้อ
อืม
เยโด
เออ
ของจริงนะ
เออเออ
อ่ะคุณมีไหม
นึกอยู่
คุณเลย
ผมผม
นึกไม่ออก
คุณเลย
ผมผมไม่มีถ้าพูดตรงๆผมไม่มี เพราะว่าอ่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเพลงเยอะใช่เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักก็แบบ
อืม
เสร็จแล้วก็นอนเลยอะไรเงี้ย
ผมว่ามันอยู่แล้วแต่ช่วงเวลาของชีวิตมากกว่าอะไรเงี้ยใช่เพลงมันเปลี่ยนผ่านไปตลอดเวลาอะไรเงี้ยถ้าช่วงนี้ก็อากาศถ้าดีที่สุดอะใช่
ถ้า ต้องเลือกเสียงเสียงเพลงเรียกเข้าที่ต้องใช้ไปตลอดชีวิตคิดว่าจะเลือกเพลงไหน
อืม
อืม
ตลอดชีวิตด้วย
อืม ตลอดชีวิตเลย
ตลอดชีวิตด้วย
เสียงเรียกเข้าหรือเสียงรอสายครับ
เวลาคนโทรมาหาเราแล้วเขาจะได้ยินนะครับ
เหรอ
อ่าเสียงเราสายเสียงเรา
อ๋อ
เสียงรอสาย
สายเออ
ของผมเป็นเพลง I Sweet Mullet แล้วกันครับเพราะว่าผู้จัดการเขาใช้เพลงนี้มาตลอดแล้วผมก็แบบเออเออเราใช้เพลงนี้บ้างก็ได้
เฮ้ยผมนึกถึงนึกออกเพลงหนึ่งนะผมชอบท่านกำลังเข้า
อืมยากตลอดชีวิต
น่ะ
สู่บริการรับฝากหัวใจ
ไปตลอดเลยนะ
เออตลอดเลยสนุกมัน
เอาตลอดเลยนะ
ตอนตอน
คนคนโทรมาได้สนุกไปด้วยรอสายเรารับโทรศัพท์ช้าเขาจะได้เออ
รอนานเกิน
ตอนตายระวังเสียใจ
ไม่เป็นไรหรอก
เออใช่
<laughs> คนจะได้จำได้
อืม
ผมเอาเพลงนี้ดีกว่า twenty Century Fox อะครับตึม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 
เฮ้ย ตึงตึงตึง
เออก็ฟังไป
เหมือนเหมือนโทรมาไปดูหนังอะ
ผมรู้สึกว่าเสียงไอ้ริงโทน iPhone อะคือปกติอะมันจะอยู่ฝั่งเราใช่ไหมครับผมผมอยากให้คนอื่นได้ยินบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยไอเดียคุณดีนะ
เออใช่
ไอเดียดีนะ
เสียงนาฬิกาปลุกวะ
เออเสียงนาฬิกาปลุกอะไรอย่างเงี้ย
ที่แม่งหลอนหลอนหูอะ
เอ้ยไม่ใช่ดิเสียงเสียงเรียกเข้านี่แหละพี่
เสียงได้เข้าเหรอ
ตึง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 อะนะ
เสียงเสียงโทรใช่ยุค iPhone สี่ที่เมื่อก่อนคนใช้เยอะๆ
อ๋อ ส่งกลับอะนะส่งกลับ
เออส่งกลับส่งกลับจะได้รู้ว่ามัน
เอ้ยกูโทรหาแม่งหรือแม่งโทรหากูวะ
<laughs>
เอ้ยไอเดียคุณดีว่ะผมไปทำบ้างดีกว่า
เออไอเดียดี ให้ให้คนโทรงงไหม
เออ
มันดีจริงอะ
มีแรงบันดาลใจอื่นในการเริ่มมาเล่นดนตรีที่มันที่รู้สึกว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยที่มันเกี่ยวกับดนตรีไหมแต่ว่าทำให้เราอยากเล่นดนตรีเนี่ย ในปัจจุบัน
สาวๆเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอบตรงๆเลยนะ
เออตรงตรงโจทย์ไป
ไม่ใช่อันอันนั้นอาจจะเป็นแค่แบบผลพลอยได้อะไรอย่างนี้เออ
ดีไหม
ผมผมไม่มีอ่ะผม
ของผม
อืม
ไม่มีนะ
ผมอยากหนีจากการเตะบอลครับผมเพื่อนทุกคนเวลามัธยมอะครับเหมือนเขาเลิกเรียนเขาจะไปเตะบอล
อืม
แล้วก็แบบเหมือนพอเราเตะบอลไปเรื่อยแล้วเราไม่เก่งอะเราก็เลยแบบเราทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วแบบหาอย่างอื่นทำแล้วก็ไปฟอร์มวงกับเพื่อนเล่น
ผมนึกออกอย่างหนึ่งตอนประถมเนี่ยมันไม่มีชมรมดนตรีอะแล้วผมอะอยากตั้งวงผมก็เลยเล่าเล่าได้แหละตอนนั้นอะผมพ่อผมครอบครัวผมไม่สนับสนุนเรื่องดนตรีผมเลยขโมยเงินพ่อครับ
เฮ้ยโอ้โห
ไปซื้อกลองซื้อเบสแล้วก็เอากีตาร์พ่อ
เดี๋ยวเอามาตอนไหน
อ๋อตึกเบส
พ่อดูอยู่ปะเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรก็รู้แล้วจับได้แล้วจับได้หลังจากนั้นจับ
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ
ได้ใช่แล้วก็เอาเงินทั้งหมดนั้นนะยกอุปกรณ์ดนตรีไปที่โรงเรียนแล้วก็ขออาจารย์ตั้งชมรมดนตรีขึ้นมาแล้วก็ตั้งชมรมดนตรีครั้งแรกขึ้นมาในโรงเรียนประถมเนี่ย
โอ้
อันนี้ใช้เงินแก้ปัญหา
ใช่ ใช้เงินพ่อ
โหดจัด
ห้องห้องซ้อมดนตรีต้องเป็นชื่อพ่อคุณเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
นั่นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งที่เล่นเนาะ ก็อาจจะเป็นเรื่องแบบเราได้ปลดปล่อยหรือได้ผ่อนคลายตัวเองไปกับในการเล่นดนตรีของพวกเราของผมนี่แหละเออรู้สึกว่าแบบเวลาเราเครียดหรือเรามีปัญหาจากเรื่องงานอะไรมาเงี้ยการได้เล่นดนตรีมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะสามารถระบายความเครียดออกมาได้ดีกว่าเก็บไว้อันนี้ก็เป็นอีกอีกแรงบันดาลใจหนึ่งในการเล่นดนตรีทุกวันนี้เหมือนกัน
อืม
มีใครมีได้แรงบันดาลใจจากอนิเมะอะไรพวกนี้บ้างไหมหรือว่าเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับมันเป็นเรื่องของการเฟรมความคิดแหละบางอย่างว่า เฮ้ยพวกชอบญี่ปุ่นมันต้องชอบมาจากอนิเมะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
อ่าคิดว่ามันมีแรงบันดาลใจในการมาเอามา adapt ในชีวิตปัจจุบันนี้มั้ย
ยุคนั้นน่ะมีเรื่องหนึ่งเคออง
อ่า
ใช่เคอองเป็นแรงผลักดันเลยว่าแบบเอยอยากมีชีวิตแบบนักเรียนที่แบบเล่นดนตรีด้วยอย่างเงี้ยเจอความจริงข้างนั้นเรียบร้อยเลย
อ๋อ
ของผมน่าจะเพลงเปิดเซนเซย่าตอนเด็กๆเลยตอนแบบโอ้โหโคตรเท่
อืม
เรา
ของผมมันจะเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องชอบฝั่งญี่ปุ่นมากกว่าแบบ
เออ
J-Rock
ใช่ใช่
อืม
เริ่มได้ยินเพลงญี่ปุ่นจากพวกอนิเมะอะไรเงี้ยครับ
ของผมเหมือนกันผมก็เริ่มรู้จักเพลงญี่ปุ่นจากอนิเมะก่อนนี่แหละ
ของคุณเรื่องอะไรครับ
ไม่ว่าจะเป็นของผมก็แบบนารูโตะกับวันพีซอะไรเงี้ยเอ
อ่า
อ
ของผมน่าจะดิจิมอนมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่าบัตเตอร์ไฟ
ภาคไทยอะ
อ่า
ภาคไทยนะ
ทักทาย
เออภาคไทยภาคไทย
อะไรนะออกอาวุธออกเอ้ยใช่เลยเออ
อาวุธ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
พัฒนามาเป็น
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้มีเรื่องที่ชอบในดวงใจไหมอยากรู้เลย
ชอบในดวงใจอ่ะ
ชอบหลายชอบเยอะซะด้วย
ปัจจุบันมีที่ชอบไหม
อืม
อนิเมะ
ผมชอบวันพีซนะ
ผมชอบวันพีซนะ
อ่า
อืม
ผมชอบโดเรมอน การ์ตูนอมตะ <laughs> ดูได้ทุกเพศทุกวัยยังไงก็เข้าใจแน่นอน
ผมชอบเบส
เบค
เว
โอ้ยเท่เท่เท่
taste ดี
แต่ยังไม่อันดับหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วงนี้ผมดูนี่อ่า Made in Abyss ใช่มัน
ขุดเหมือง
เจ็บดีฮะใช่
ผมเอาล่าสุดที่ดูไปแล้วกันวินวินเบเกอร์ป่ะที่มันต่อยกันอ่ะเออนั่นแหละ
อ๋อเด็กช่างนะฮะ
เด็กช่างเด็กช่าง
เด็กช่างญี่ปุ่น
โฟคิงอ่ะ
ผมนึกว่าคุณกีตาร์จะชอบเคอองซะเนี่ย
ก็ชอบอะยุคนั้นก็
แต่มันไม่มีแล้วไอ้ยุคนี้
ใช่ใช่ยุคยุคใช่ดูก็ชอบนะตอนนั้นข้างดูสามสี่รอบอะซื้อแผ่นแบบมาแล้วก็เก็บ
โอ้ชอบอะไรที่ทุกคนเข้าถึงได้และเป็นอมตะนี่
อ่า
อืม
แต่วันพีซก็เข้าถึงง่าย
จริง
โอ้ใช่
ใช่วันพีซจริงๆวัน
จริง
เป็นราชา
พีซก็ชอบ
แต่นานนานไว้นิดนึงนะ
โจรสลัด
ผมอยากดูแล้วแต่ผมไม่อยากเริ่มตอนที่หนึ่งอะ
ไม่จบสักที
ใกล้แล้วเขาโดนเร่งอยู่นะ
เขาเขาพอนอยู่เขาพอนอยู่
เร่งเร่งเร่งจัดเลย
อ่ามันมีคำที่คนบอกว่า วงดนตรีเนี่ยแค่เล่นดนตรีเดี๋ยวคนสนับสนุนมันก็เข้ามาเองคิดว่าคำนี้มันจริงแค่ไหน
แค่
ผมว่ามันห้าสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่า
ห้าสิบ
อืม
ใช่ ถ้าคุณ ไม่ได้เล่นจนสามารถโชว์ศักยภาพของคุณได้ว่าตัวตนของคุณคืออะไรมันก็ไปไม่ถึงเขาอยู่ดีใช่ เพราะฉะนั้นผมว่าอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยนึกก่อนห้าสิบห้าสิบคือโชว์ศักยภาพ
ห้าสิบดีไม่ดี
นั่นแหละดิ
อ้าวชื่ออะไร
ดีดีอยู่ใช่
ห้าสิบห้าสิบคือถ้าคุณแบบตั้งใจ
ไม่เด็ห้าสิบห้าสิบคืออยู่ที่ตัวคนฮะใช่ฮะก็คือถ้าคุณทำไม่ถึงมันก็ไม่มีคนเห็นคุณแต่ถ้าคุณทำถึงยังไงสักวันหนึ่งมันก็เข้ามาดูโจโจ้ว่าสแตนมันจะเข้าหากัน
ทำไมอ่ะ
อ๋
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
อ
ผู้ใช้เครื่องดนตรีกับผู้ใช้เครื่องดนตรีมันจะเข้าหากัน
โอเคโอเคโอเค แล้วก็
โคตรเบียว
ดวงดวงดวงด้วยดวงด้วยห้าสิบห้าสิบ อันนี้ก็คือเรื่องดวง
ผมว่าใช้คำว่าดวงเป็นยังไงใช้คำว่าจังหวะแล้วกัน
เออจังหวะจังหวะใช่ใช่
ใช่
แต่ถ้าแบบมองมุมในธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าแบบการที่เราเล่นอย่างเดียวอะแล้วคนจะมาสนับสนุนเองอะมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะถ้าคนแบบไม่รู้จักเราถ้าเราไม่มีการทำ
ไม่ ยากยากยาก
marketing หรือมีอะไรที่ดีในในยุคนี้มันผมว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากผมว่าเดี๋ยวนี้เล่นดนตรีอย่างเดียวอาจจะลำบากแล้วเราต้องเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองในส่วนอื่นด้วยที่จะทำให้เราเป็นที่รู้จัก
ต้องมีความ unique เนาะสัมผัสแรกที่คนเห็นแว็บแรกแล้วก็คนอาจจะชอบเลยอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะต้องพึ่งเหมือนที่บอกแบบโชคชะตาเหรอ
อืม
อืม
อัลกอริทึม YouTube อย่างเงี้ยเหรอ
อัลกอริทึมสำคัญมาก
โอ้อันนั้นเรียก random เลย
อันนี้แบบโนหนึ่งเลย
ใช่ไหมแบบอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็เอ้ยอะไรวะกดเข้าไปดูเอ้ยชอบว่ะแล้วก็ตามอย่างเงี้ย
อืมใช่ เรียบร้อยใช่
ใช่
คุณเป็นโนหนึ่งเรียบร้อย
โนหนึ่งเลยอัลกอริทึม
จริงจริง
ไอ้ยิปคิดว่าตอนนี้ครับตั้งแต่อยู่ในวงการดนตรีมา มันมีสวัสดิการอะไรที่มันรู้สึกว่ามันยังขาดหรือว่ามันเป็นช่องโหว่ของบ้านเรามั้ง
อืม
มันจะเป็นเรื่องการสนับสนุน ต่าง
ผมว่าค่า royalty
ๆเออ royalty
ศิลปินยังหรือคนผลิตเพลงหรือคนเบื้องหลังยังไม่ได้เท่าที่ควรครับตอนนี้หลายๆศิลปินหลายๆทีมงานก็พยายามผลักดันกันอยู่
แล้วก็อาจจะเป็นแบบเรื่องแบบสถานที่
จัดงาน
ที่คนเออที่จะจัดงานให้คนได้มาเล่นดนตรีด้วยกันได้มาโชว์ของปล่อยของกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้แบบพวก festival หรือคอนเสิร์ตต่างๆมันก็ยังแบบค่อนข้างมีแบบอะไรที่มันผูกขาดอยู่เล็กน้อยคิดว่าถ้ามันมีอะไรที่มันเปิดกว้างขึ้นได้มากกว่านี้ก็น่าจะดี
อยากได้มาตรฐานการจัดคอนเสิร์ตที่เป็น
เออ
standard เดียวกันทั้งประเทศด้วย
ของผมจริงๆมันจะเชื่อมโยงกันจะเป็นเรื่องการฟังผมรู้สึกว่ายังมีอีกหลายๆกลุ่มที่ยังไม่ได้เปิดใจที่จะฟังกว้างขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมาเชื่อมกับตรงนี้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปหาผลงานหรือว่าเขาจะไป
ใช่ใช่
เสพอะไรพวกนี้ได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเลยเป็นตัวปิดกั้นตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่ใช่ความผิดของบุคคลเลย
ใช่ ใช่
แล้วจะคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาทำวงเริ่มทำวงเนี่ยแต่ว่าผมส่วนตัวแล้วกันคนอื่นไม่รู้มองไงนะรู้สึกว่าการทำวงญี่ปุ่นเพลงวงที่ร้องแบบภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแม่ง break out มากเลยคิดว่าแต่คิดว่าข้อแนะนำอะไรที่อยากให้คนที่อยากเริ่มใหม่แต่ยังมีความกลัวพวกนี้ที่จะไปเจาะกำแพงอยู่
อืม
ทำเลยครับ
ทำเลย
ทำเลย
ผมว่าสนุกก่อนดีกว่าอยากทำก่อนดีกว่าแล้วก็
ทำเลยใช่
อืม
ทำไปเลย
อยากให้ลองทำแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรแบบเอาสิ่งที่ตัวเอง enjoy ที่สุดออกมาก่อนและจากนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าเราไม่ได้คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังอยู่แล้ว
แต่ผมเชื่ออยู่แล้วว่าถ้าชอบอะยังไงคุณก็อยากที่จะทำมันอยู่แล้วใช่ไม่ต้องไปกลัวมันมีอยู่แล้วคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณแล้วคนที่ต่อต้านคุณอะแต่คุณก็แค่ช่างแม่งแล้วก็ทำต่อไปใช่มีแค่นั้นแล้ว แล้วสักวันหนึ่งคุณจะสำเร็จถึงตอนนี้เรายังไม่สำเร็จก็เลย
เราก็พยายามกันอยู่
สนุกไว้ก่อน
ใช่ใช่
อันนี้เป็นคำแบบนิดๆหน่อยแล้วกันคิดว่าความฝันมันเป็นอาชีพได้
ผมว่าได้นะ
ได้ผมว่าได้
ได้
แต่ได้เพราะเหตุผลอะไรไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าได้
ได้ได้
แต่ปัจจุบันนี้ความฝันมันขับเคลื่อนด้วยเงินนะใช่มันมีปัญหาตรงนี้มาพอสมควรเลยที่เป็นอุปสรรคซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องคนที่มาสนับสนุนใช่ถ้าเกิดมีหลายๆองค์กรหรือหลายๆบุคลากรที่สามารถสนับสนุนคนกลุ่มนี้ได้ผมเชื่อว่ายังมีดาวหลายๆดวงที่มันยังไม่ได้เจอเจ้าออกมา
ว้าว
ผมมาก
อืม
สุดยอดสุดยอดโอเคไม่ ผมพูดหมดแล้ว
คมคาย
เออ
เนี่ยเขาครอบคลุมหมดแล้วฮะ
ขอควบคุมเลยเหรอไม่มีเลยไม่มีอื่นเลย
อยู่ดีก็คมขึ้นมา อืม
ไปเจอเป็นได้
ทำผลงาน
ฝากผลงาน
ของ ADORA
อืมเราปล่อยเพลงอะไรล่าสุดครับ
เลเว
เลเวนด
อ๋อ
ลดอ
อร์เลเวนดอร์
เลเวดอร์เลดอร์อ๋อใช่ ก็ล่าสุดนะครับพวกเราเพิ่งปล่อยเพลงที่จริงๆปล่อยไว้สักพักแล้วครับผมชื่อว่า Raven Door นะครับผมก็สามารถไปติดตามพวกเราได้ที่ ADORA Official นะครับผมได้ทุกช่องทาง Facebook เอ่อ Instagram YouTube นะครับผมหรือว่า
ทวิตเตอร์
เอ่อ Twitter หรือว่า GeneLab Official นะครับผมใช่ก็สามารถติดตามได้ทาง เอส เอ็น เอส ทุกช่องทางครับผม
ก็ฝาก YouTube ของช่อง YUEDPAO ด้วยนะครับ แล้วก็รายการเล่นเปล่า แล้วก็ขอบคุณทางรายการที่ให้พวกเราได้มาออกมามีส่วนร่วมในวันนี้นะครับ ขอฝาก YUEDPAO ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ ยืดแต่ไม่ย้วยนะครับผม
เอ้ย ก็สำหรับวันนี้พวกเรา ADORA ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเคครับ โอเคครับไปไป